จ้า เรนจังเพิ่งนอนตื่นใหม่นะคะ ก็เอามากิน yakiniku เลย ดูผมก็ฟูฟู ถ้าเรนกินอะไรก็ได้ ถ้าเรนกินเนื้อไม่ได้นะคะ กินโนริไปก่อนนะจ๊ะ กินโนริค่ะ โนริ โนริ เอาให้เรนกิน เรนกิน โอโตะ มันหนักอีกนิดนึง เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังกินคิวรินะคะ แองกี้ แองกี้ป๊าป๊าเอาแก้วไปใส่หัว <laughs> เรนจัง ข้าวหมูเลยลูก ข้าวหมูคุดาซาย ดูหน้า กินคิวริเต็มปากเลย เคี้ยวไม่ได้ อมเอา <laughs> ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กินอิ่มแล้วนะคะ ร้านนี้นะคะ ขอแนะนำนะคะว่าอร่อยมากๆค่ะ ถ้าหากใครผ่านมานะคะ ก็ลองมาชิมดูนะคะ ร้านนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ